สวัสดีค่ะ story ไม้มงคลก็พาเพื่อนๆมาปลูกต้นกวักเงินค่ะ อันนี้ต้นกวักเงินนี้กบขอกิ่งจากเพื่อนบ้านมานะคะ ก็ตอนนี้ แช่จนรากยาวมากเลยค่ะ มัวแต่ปลูกอย่างอื่นอยู่เนาะ ก็ได้มา2กิ่งค่ะ ก็แช่น้ำไว้นะคะ อันนี้เราจะมาปลูกลงกระถางค่ะ ลงกระถางได้เหมือนต้นนางกวักเลยนะคะ เขาเป็นไม้พันธุ์เดียวกัน แต่อันนี้ใช้แบบวิธีแบบเลี้ยงด้วยน้ำก่อนนะคะ ให้ดู ว่ารากมันจะ งอกจริงไหมออกจริงไหม ก็เจาะรูนะคะ เอาขุยมะพร้าวใส่ไปในกระถางแล้วก็เจาะรูให้รากมันลงไปง่ายๆเนาะ อันนี้ค่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะปลูกแบบต้นเดียวนะคะ เพราะว่าได้กิ่งมาน้อย ก็จะขยายพันธุ์ด้วยการลงกระถางเล็กก่อนแล้วค่อยไปลงดินอีกทีนะคะ หรือใครจะทำเป็นของขวัญของฝากโรยหินตกแต่ง หรือว่าใส่ตุ๊กตาลงไปก็ได้นะคะ ก็น่ารักดี ชื่อเป็นมงคลค่ะ เป็นไม้นามมงคลอยู่แล้วค่ะ หนึ่งกระถางนะคะ เราจะรดน้ำเลยทีเดียวนะคะ โดยการที่วางลงไปในกระป๋องนะ อุ๊ย มันวิ่งลงไปเลยอะ น้ำเยอะไปหน่อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ชอบน้ำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งต้น ต้นที่2ใส่ขุยมะพร้าวเหมือนเดิมค่ะ ทำกันแบบง่ายๆไปเร็วๆเลยนะคะ เจาะรู วางรากลงไปค่ะ เพื่อป้องกันการบอบช้ำของรากนั่นเองนะคะ กดรอบๆรากนะคะ แต่ เอารอบๆเนี่ยค่ะให้แน่นๆ แต่ตรงนี้ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเขามีรากแล้ว เดี๋ยวเขาเดินลำบากนะคะ ใส่ขุยมะพร้าวไปให้เต็มค่ะ หรือใครจะใช้หินโรยหน้าก็ได้นะคะ เพื่อความน่ารักค่ะ อันนี้เดี๋ยวกบให้เขารัดตัวก่อนนะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งให้ดูทีหลังนะ อันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งค่ะ ใส่กระป๋องน้ำเหมือนเดิม อันนี้น้ำเยอะไปหน่อยต้องใช้มือประคองนะคะ น้ำค่อยๆซึมเข้ากระถางแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็เอาขึ้นมาได้เลยนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ 2กระถางนี้นะคะ และ คลิปนี้ก็จบกันไปด้วย ต้นกวักเงินค่ะ สวัสดีค่ะ